บางคนบอกว่ามึงเกิดอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งแต่เด็กจะมีห้างที่ไหนห้างยิงหมูป่าไงครับ ผมนึกไม่ออกเลยนะครับถ้าคนตกใจ smart bomb สักห้าพันวิ่งเข้าเซ็นทรัลเวิลด์อีกห้าพันวิ่งเข้าเกสรอีกห้าพันวิ่งเข้าพารากอน ยุ่งตายห่าเลยนะครับเนี่ย ทีนี้พอห้าพันแรกวิ่งเข้าเซ็นทรัลเวิลด์ห้าพันแรกที่สองวิ่งเข้าเกสรห้าพันที่สามวิ่งเข้าพารากอนห้าพันแรกในเซ็นทรัลเวิลด์ก็โบกมืออีกหมื่นหนึ่งตามไป ห้าพันที่สองในเกสรก็โบกมือหมื่นห้ามึงอยู่ทำไมมานี่ ห้าพันที่สามที่อยู่ในพารากอนบอกสองหมื่นมาเร็วๆมาเร็วๆ แล้วคนพอเข้าไปห้างละสองสามหมื่นนี่อยู่นิ่งไม่ได้ครับต้องวิ่งหาที่กำบังวุ่นวายไปหมด แต่ไม่เป็นไรเลยครับท่านผู้ชมครับเราตกใจเราจะทำยังไงเราจะไปรู้ได้ยังไง smart bomb เสียงมันดังมีสะเก็ดไม่มีสะเก็ดเราไม่รู้เราวิ่งไปปั๊บตกใจแล้วก็วิ่งชนข้าวชนของตามประสาชาวบ้าน ก็คุณตกใจอ่ะ วิ่งชนข้าวชนของแล้วแปลกนะชาวบ้านเรานี่ชอบชนของแพงๆ วิ่งตกอกตกใจชนข้าวชนของเหยียบตู้ปลาเหยียบต้นไม้สารพัดสารพัดแล้วก็วิ่งแล่ร้องแลกแหกกระเชอกันแต่ไม่เป็นไรทั้งหมดทั้งหลายกองทัพไทยรับผิดชอบ เพราะว่า เราอยู่ของเราดีๆมายิง smart bomb กำลังหลับหลับตกใจผมนอนอยู่บนเวทีผมตกใจวิ่งเข้าเกสรไปเลยผมเนี่ย ผมพูดไว้เท่านี้ครับ หลังจากนี้เจ้าของสามสี่ห้างเนี่ยโทรไปด่าผบ.เหล่าทัพเองอะ เอาแล้วถ้าไม่ด่าผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับแต่เวลาผมตักใจตกใจอย่ามาว่าผมก็แล้วกันอ่ะ ผมกลัวครับ ผมไม่รู้หรอกบอมไม่บอมสะเก็ดไม่สะเก็ดผมเป็นไพร่ผมกลัวผมอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนักสู้ทั้งหลายครับให้เล็งลู่วิ่งไว้นะครับ เล็งลู่วิ่งไว้ เอาสิครับฝ่ายเสทั้งหลายนายทหารเสทั้งหลายจบโรงเรียนเสที่ไหนมาผมจบโรงเรียนลูกบ้ามึงเชื่อกูก็แล้วกันเอา ดูช่องวิ่งนะครับดูช่องวิ่ง เซ็นทรัลเวิลด์วิ่งทางไหน เกสรวิ่งทางไหน พารากอนวิ่งทางไหนดูช่องวิ่ง แล้วไม่ต้องปรึกษาใครนะครับณัฐวุฒินอนอยู่นี่ตอนตีห้าไม่ต้องถามณัฐวุฒิวิ่งไหมวิ่งไหมวิ่งไหมตกใจไม่ต้องถามใครก็ตกใจอ่ะ จะไปถามใครได้ยังไงตกใจ บางคนบอกตกใจยังไงก็วิ่งแหกกระจกเข้าไปไม่ได้เลยเว้ยกระจกบาดตายคนเวลาตกใจมักจะเอาหินทุ่ม จริงๆอะ ผมสมัยเด็กๆเวลาตกใจอะไรผมเอาหินทุ่มกระจกทั้งนั้นนะผมเนี่ยเด็กๆเป็นอย่างนี้นิสัยอะ แม่ระบุเลยครับเด็กๆแม่ระบุเลย ว่าตกใจอะไรมักจะเอาหินทุ่มกระจกแล้ววิ่งเข้าไป เอาสิ มาสิ สนุกละมึง แล้วนี่ผมยังไม่นับถึงว่าบางคนเนี่ย ตัวตายไม่เป็นไรตัวถูกจับไม่เป็นไรแต่เป็นห่วงรถ บางคนเห็นเพื่อนตกใจวิ่งเข้าไปแล้วเอารถไปแอบขับเข้าไปข้างใน ปิกอัพโตโยต้าวีโก้เข้าไปข้างใน อีซูซุดีแม็กเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในแล้วไปจอดเฉยๆไม่ได้ต้องขับหาที่หลบซ่อนกัน เอา ลูกบ้าไม่ชนะผมหรอกครับ แต่นี่พูดให้เข้าใจกันเสียก่อนนะ ผมไม่ได้สั่งให้ท่านทำนะ แต่เพียงแต่ผมมาเล่าให้ฟังว่าถ้าเป็นผมผมคงตกใจ กลางดึกใครเทียบนอนอยู่ตามริมประตูห้างเนี่ย พยายามหาอุปกรณ์เครื่องช่วยตกใจไว้ใกล้ๆมือมั่งนะครับ คนเรามานอนนอกบ้านแบบนี้ทั้งทีไม่ควรตกใจมือเปล่า บางทีมันก็ดีเหมือนกันล่ะครับ เรามานอนอยู่สี่ห้าคืนแล้ว ห้างก็ปิดไม่เคยมีโอกาสช้อปปิ้งพรุ่งนี้เช้ามืดอาจจะช้อปวิ่งครับ ใครอยากได้หลุยส์วิกตองขวามือ ทางซ้ายยี่ห้ออะไรมั้ง ดีแล้วครับมากรุงเทพก่อนจะกลับบ้านได้ช้อปวิ่งอะไรติดไม้ติดมือไปมั่ง นี่ถ้าผมเป็นเจ้าของห้างผมอยู่ไม่ได้ผมโทรไปหาอนุพงษ์ทันทีเลยนะครับอย่ามามาชิบหายแน่ อย่ามา แล้ว แล้วมาว่าผมก็ไม่ได้ผมเด็กบ้านนอกอ่ะ ผมกลัวเครื่องแบบผมอ่ะ ใส่เครื่องแบบทหารใส่เครื่องแบบตำรวจตกใจผมวิ่ง วุ่นวายไปหมดแล้วครับ เอานะฮะ ผมมาบอกแผนท่านแล้วนะครับ